สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่งได้มานะครับก็คือเจ้าตัวนี้เลย flextail Evo Repel ครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีสาม option ที่สายท่องเที่ยวเนี่ยควรที่ต้องมีเลย นะครับก็คืออันดับแรกนี่เลย มันเป็นไฟส่องสว่างครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเนี้ยมีระบบกันยุงครับ นี่สามารถใส่เขาเรียกว่าแผ่นกันยุงของ Artmate สิบสอง ได้หรือว่าจะใช้เป็นแผ่นกันยุงของตัว Flextail เองก็ได้นะครับ และที่สำคัญตัวเนี้ยก็ยังเป็น Powerbank ได้เช่นกันนะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยครับถือว่าเล็กมากครับเนี่ยถ้าให้ดูเลย เท่ากับป๋อง น้ำอัดลมกระป๋องหนึ่งนะครับไซส์เดียวกันเลยนะครับ และน้ำหนักเนี่ยถือว่าไม่หนักมากครับเป็นอุปกรณ์ที่ถือว่าเล็กมากครับสำหรับแสงสว่างเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเจ้า Flextail ตัวนี้สามารถกระจายแสงสว่างได้เต็มพื้นที่ที่เรากางเต็นท์เลยครับถ้าเกิดเราไปแคมปิ้งเนี่ยมีขาตั้งกล้องเนี่ยสามารถเอาเกลียวของขาตั้งกล้องเนี่ยหมุนเข้าตรงฐานได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้พกอ่าเขาเรียกว่าไม่พกขาตั้งกล้องไปเนี่ยสามารถติดกับโลหะได้เช่นกันเพราะตัวฐานเนี่ยเขามีแม่เหล็กอยู่นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ติดได้เนี่ย เราสามารถติดได้แล้วก็ปรับองศา ปรับองศาไฟ แล้วก็ติดได้ อันนี้คือติดกับท่อนะคือติดกับโลหะติดตรงไหนก็ได้คือสะดวกเลยครับสายขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวเนี่ยบางทีไม่ต้องมีขาตั้งครับตัวรถเราเนี่ยมีโลหะที่ไหนเราแปะไว้ตรงนั้นแล้วก็ปรับองศาเอา สูง ต่ำ ได้หมดนะครับ และสำหรับในวันนี้นะครับผมจะไปแคมปิ้งที่จังหวัดลำพูนครับไปนอนเขาเรียกว่าไปนอนจุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งของจังหวัดลำพูนครับคือจุดกางเต็นท์ที่อยู่ติดกับรางรถไฟ ที่สะพานขาวทาชมพูครับ เดี๋ยวไปถึงที่นู่นเรามาทดสอบตัวนี้ด้วยกันครับกับเจ้า flextail Evo Repel ตัวนี้ครับ ตอนนี้ก็ เปิดไฟ Flextail ไว้ข้างนอกครับ ก็ดูที่ว่าเช้ามาเนี่ยไฟมันจะหมดหรือเปล่านะ
ตอนนี้ก็หกโมงเช้าแล้วครับ เนี่ยเปิดมาทั้งคืนเลยไฟ ก็ยังมีอยู่ครับเนี่ยข้างนอกนะครับยังไฟยังมีอยู่
ตอนนี้ก็หกโมงเช้าแล้วครับนี่รถไฟ ขบวนแรกๆนะครับ ก็จะผ่านมาละ เนี่ยเมื่อคืนนะครับ เปิดไฟดวงนี้ไปทั้งคืนเลย ยังสบายๆอยู่ครับ ไฟขบวนแรกมาแล้ว นี่ก็เรียกว่าเปิดไว้ทั้งคืนนะครับ น่าจะไม่ต่ำกว่า แปดชั่วโมงนะ เนี่ยแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเจอทั้งหมอกเจอทั้งอะไรแบบเปียกหมดเลยครับโดยตัวเครื่องเนี่ยมันกันน้ำครับมั่นใจได้ครับเนี่ยแล้วก็ตัวแบตครับดูแบตแทบไม่ลงเลยครับคือผมว่า ออกทริปเนี่ย สามวันสี่วันผมว่าได้สบายๆครับ นี่ขนาดเปิดไฟทิ้งไว้ทั้งคืนนะ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สะพานขาวทาชมพูครับที่จังหวัดลำพูน ก็จะเป็นจุดแคมปิ้งที่อยู่ในร้านสุสแพนครับ ก็เรียกว่าเป็นจุดกางเต็นท์ที่เป็น signature ของจังหวัดลำพูนเลย เพราะว่า เวลาเรากางเต็นท์ที่เนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยเราจะเห็นรถไฟเนี่ยวิ่งผ่านไปผ่านมา และในช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีรถไฟเนี่ยหลาย ๆ ขบวนนะครับวิ่งผ่านเส้นทางนี้ แล้ววันนี้ที่ผมมากางเต็นท์ที่เนี่ยเพราะว่าผมได้อุปกรณ์ชิ้นใหม่มานะครับก็คือเจ้า Flextail Evo Repel ครับ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่สายแคมปิ้งเนี่ยแล้วก็สายขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวเนี่ย น่าจะควรที่จะต้องมีเลยครับ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ มันเห็นเล็กๆแค่เนี้ย มันมีทั้งไฟฉาย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ มันมีอุปกรณ์สำหรับกันยุงด้วยครับ นี่แหละคือที่ผมบอกว่ามันเด็ดก็คือตรงนี้แหละ และเรายังใช้เจ้า Flextail ตัวเนี้ยเป็น power bank ได้อีกเช่นกันครับ จากการที่ผมนะครับได้เอาเจ้า Flextail Evo Repel ตัวเนี้ยมาทริปแรกในการทดลองใช้งานนะครับ ก็ถือว่าชอบนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าทริปต่อๆไปเนี่ยไม่พลาดแน่สำหรับตัวนี้ โดยเฉพาะเรื่องของแสงสว่างเนี่ย เรียกได้ว่าสร้างบรรยากาศในการแคมปิ้งเนี่ยได้เยอะทีเดียวครับ อีกทั้งตัวแบตเตอรี่เนี่ยทนมากครับ เปิดทั้งคืนเนี่ย ลงไปยังไม่ถึงขีดนะครับ ต้องมีคนถามแน่นอนครับว่าเจ้า Flextail Evo Repel ตัวเนี้ยสนนราคามันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกเลยครับว่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทครับ เท่าที่ผมเห็นใน แอปช้อปปิ้งต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ช่วง rate ราคาประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปสอยมาได้ครับ ผมว่า ใช้ได้ สาม อย่าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่าง กันยุง แล้วก็ power bank แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ พกตัวเดียว ครบเครื่องนะครับ ตัวเล็กอีกบอกเลย โอเคครับ ไว้เจอกันทริปหน้าครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อว่าจะไปแคมปิ้งหรือว่าไปดอยม่อนไหนไปเที่ยวที่ไหน ตามกันดูต่อครับ